สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกท่านนะ อ่าตอนนี้นะครับเนาะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่า อะไร เรื่อง หาว่าผัวนี่ไม่ดูแลได้บัดนี้บ่ดูแลลูกบัดนี้บ่ได้สนใจลูกบัดนี้ เอา หยอกหยอกอืม บ่ได้สนใจลูกเด้อบัดนี้ มาเว้าบ่ได้สนใจลูกจังซั่นบ่ได้สนใจลูกจังซี่บัดนี้เอา พ่อเสียเงินให้ก็บ่เอาได้นิทานเรื่องนี้ครับบ่ให้เอาเลยฮะเว้าใส่มาหำไปเว้านำพ่อมึงนะ อืม สอนให้ลูกเกลียดพ่ออีกบัดนี้สอนลูกซังพ่ออีกบัดนี้อ้าว อืมบัดนี้หมดอันพูดแล้วบัดนี้ พ่อไม่ดูแลลูกเลยค่ะนะ ไม่สนใจจะดีเลยค่ะ เจอคนเดียวนะคะเลี้ยงเดี่ยวตลอดค่ะ นั่นไงเอ่อทำยังไงครับทำเพื่อจะให้ทัวร์ลงไงครับเห็นไหม เออ นะ โอ้หมอลำฝ่ายชายลอยลำแล้วครับลอยลำแล้วตอนนี้เออไม่จะเข้ากรงคือเก่าเด้อ เออไม่ได้เข้ากรงเหมือนเดิมเด้อเออนกไม่ได้ออกมาแล้วอิสรภาพแล้ว บ่ง่อยค่อนเก่าล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยแหกหน้าเลยครับแหกหน้าเลยครับลากไปตบ กลางสี่แยกเลยอืมหน้าแหกครับวัฒนาแต่แหกหีก็แหกนำ <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์อืม นกมันได้ออกจากกรงแล้วมันโดนปล่อยแล้วอืมมันกลับมานอนคอนเดิม <laughs> เออบ่กลับมานอนหม้องเก่าเด้อบัดนี้อิสรภาพเลยเด้ออืมนะ บ่กลับไปเอาแล้วของแหล่ของดำบ่ไม่สนแล้วแบบบ่บอกปานนั้นเลยบัดนี้ <laughs> เออโอ้ปานนั้นเลยนะเออบ่เอาแล้วของแหล่นะของดำนั่นน่ะนะ อืม เห็นบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อืมอันนี้มันก็ได้ไป อะไรได้ไปอยู่กับพ่อกับได้อยู่กับแม่ใช่ไหม นะ อืม นะครับไปอยู่กับแม่ได้ไปดูแลแม่นะครับเนาะ <coughs> คิดได้แล้วทีนี้ เมื่อก่อนเชื่อเมียไงครับเชื่อเมียไงเออคิดได้แล้วทีนี้ คิดได้แล้วบัดนี้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ไง เอา อ่าอยู่ท้องแม่จักเดือนบัดนี้ พาถามอยู่ท้องแม่จักเดือนเก้าเดือนครับ อยู่ท้องแม่เก้าเดือนครับได้เช่าอยู่บ่บ่ครับ ได้เช่าอยู่อยู่บ่ครับบ่ได้เช่าอยู่ครับ พาบอก อืมบ่ได้เช่าอยู่ครับ อ่า แม่หนักตัวอยู่ในท้อง บ่จักครับผมบ่ได้เป็นแม่ครับ <laughs> มันก็แม่นก็มันมันบ่ได้เป็นแม่เนาะบ่เคยมันบ่มีมดลูก <laughs> บ่จักครับ อืม นะ พระก็เลยว่าอืมถ้ามึงอยากรู้จักนะเออมะพร้าวมามัดใส่ท้องมึงเด้อว่ามันหนักอยู่บ่เก้าเดือน <laughs> ของมันบ่เคยเป็นแม่เนาะเออนะนะ อยู่ในท้องแม่นั่นเซาอยู่บ่หม้องอยู่นั่นน่ะเก้าอยู่ในท้องแม่จักเดือนเก้าเดือน อืม ได้เซาอยู่อยู่บ่ครับ อืมรู้จักอยู่บ่ว่าว่าแม่หนักอยู่บ่ลูกอยู่ในท้องเก้าเดือนน่ะ บ่จักแล้วครับผมบ่เคยเป็นแม่ครับ <laughs> มันก็แม่นความมัน <laughs> อืมนะก็ได้รู้แล้วครับบัดนี้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ไง นะครับ ตอบพระคุณพ่อแม่ นะครับ ตอบคุณอะไรพระที่อยู่ในบ้าน อ่าชีวิตก็มีเจเจริญเจริญบัด ชีวิตก็ดีขึ้น นะครับ เออสร้างว่าอีดีได้พี่อุ้ยเอ้ย อืม แต่อีดีเลยเนาะ ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ทำดีกับพ่อกับแม่ นะครับหาข้าวหาปลาให้กับพ่อกับแม่ไง ทำบุญทำทานบัดนี้ มันต่างกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม ชีวิตคนที่ทำกับพ่อกับแม่ทำดีกับพ่อกับแม่นะไม่ว่าจะเป็น อ่า บ่จะเป็นต้องเขาวัดเขาว่าก็ได้พี่น้องเออเฮ็ดอยู่เฮือนก็ได้อืมนะเฮ็ดกับพ่อกับแม่เฮาก็ได้นั่นนะ อืม นะพ่อแม่เฮาไข้เฮาหนาวนั่นน่ะอืม เช็ดตนเช็ดตัวให้เพิ่นเนาะอืมมันก็กลับกันน่ะพ่อแม่เฮาก็ยัง เลี้ยงเฮามาได้เนาะ อืมเอ้า พ่อแม่ลูกหลายคนมันยังเลี้ยงได้แม่นบ่ อ่าบัดลูกหลายคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่ได้มันก็แปลกได้ครับคนเฮานี่ก็ได้เนาะ นะแปลก <laughs> โดยเฉพาะ <laughs> อีหยอกเน่าบัดนี้ด่าพ่อด่าแม่อีกบัดนี้ชีวิตก็โอ้ยเจริญลงเจริญลงเลยแย่ลงแย่ลงเลยบัดนี้ เห็นไหมครับ นะ อืม บักไหลเป็นผู้ได้บุญบาดนี่ บักไหลผู้ได้บุญมันดูแลพ่อแม่เด้อบักนั้นเด้อเออดูแลพ่อแม่ได้บักไหลเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นว่ามันสั่นนั่นน่ะเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เด้อ อืมพ่อแม่อยากกินหยังมันก็ซื้อมาสู่กินนั่นน่ะเห็นบ่ อืมมันอยู่กับพ่อกับแม่นั่นชีวิตมันมันก็ดี แม่นบ่ พ่อแม่เป็นหันเป็นนี่มันก็พาพ่อแม่มันไปเห็นบ่ครับพี่น้อง <laughs> เออนะ บุญคุณพ่อแม่นี่นะ เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าเขาก็บ่เถียงดอกว่าบ่ได้เถียงพ่อเถียงแม่มิดจัดอยู่ก็บ่ปากได้บ่ติงเด้อ <laughs> บ่เว้าบ่หยังเล่าอุกกันน่ะนะพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้ปากบ่ได้เถียงได้เซ้ย <laughs> ถูกอีดีค่อยเห็นมาละอืม แต่ว่าก็บ่ได้เถียงได้เว้ามาแล้วจนอุกโอ้บักห่านี่เราว่า <laughs> บ่ได้ปากบ่ได้เถียงบ่ได้ติงเซ้ย บ่ได้เอาหูตรงบ่ได้ปากบ่ได้ติงบ่ได้เถียงจักเม็ดเลย <laughs> ยอมแบบนี้ก็ได้บัดว่าเออนะบ่ได้เถียงบ่ได้ปากบ่ได้ถิงเลย <laughs> อ่าเห็นบ่มันเป็นคนดูแลเด้อน่ะเป็นไข้เป็นหนามมันก็พาพ่อแม่มันไปกินข้าวกับพ่อกับแม่บัดนี้เอาอืมเห็นบ่มันก็ดีเด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอืมบ่ต้องไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไกลเฮ็ดกับพ่อกับแม่นี่อืมอยากหยังซื้อให้กินแม่นบ่พระอยู่ในเรือนนี่น่ะถ้าบ่มีพ่อมีแม่สิได้ออกมาติอืมแม่นแล้วว่ะอืมอันนั้นก็ไปเลยหลงเชื่อคำเมียแล้วอันนั้นก็เออมึงอย่าไปหาแม่มึงเด้อมึงอย่าไปเด้อไปมีปัญหาเด้อหน้าบูดหน้ายูเข้าปานหมูย่างห้ำบัดนี้ไปหาแม่ก็บัดนี้ไปบ่ได้แล้วบ่อยากบ่อยากผิดกันบัดนี้เออไม่อยากทะเลาะกันไปก็บ่ไปบ่อยากไปเลยบัดนี้ไปทีไรมีปัญหากันทะเลาะกันไงว่าไปหาพ่อหาหาไปหาแม่บัดนี้เอาก็พ่อแม่เนาะแม่นบ่เนาะเออก็พ่อแม่เนาะก็ไปหาธรรมดาเลยเนาะบัดนี้เอาเป็นฮ้ายแล้วบัดนี้ผิดกันแล้วเลวกันแล้วบัดนี้เออผีบ้าไผสิอยากไปแม่นบ่อืมนั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมไปทีไรมีปัญหาทุกทีเลยอืมบัดนี้ก็ไอ้นกได้ออกจากกรงแล้วอ้าวกูก็เฮ็ดดีกับพ่อกับแม่กูเนาะพระเจ้าพระสงฆ์พระเจ้าก็บอกได้บัดนี้อืมพระก็บอกว่าเออจั่งซั้นจั่งซี้เมียกับแม่นี่แพงไผแพงทั้งสองล่ะครับอืมอืมเกิดมาที่ท้องเมียบ่คือท้องแม่ท้องแม่ครับอืมอยู่ท้องแม่จักเดือนเก้าเดือนครับอืมได้เซาอยู่บ่อยู่ท้องแม่น่ะบ่ได้เซาครับรู้จักอยู่ว่าแม่หนักบ่ในท้องน่ะพระถาม <laughs> บ่จักครับผมบ่เคยเป็นแม่ครับ <laughs> แม่นของมันล่ะบ่เคยเป็นแม่เนาะ <laughs> เออนะพี่น้อง เอฟ ซี ได้มีโอกาสนี่นะไปตอบแทนพระคุณพ่อแม่เห็นไหมอ่าชีวิตก็เริ่มดีขึ้นเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะอะไรมันเมื่อก่อนมันอืมน้องอ้ายแม่นคัก <laughs>